สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับผมแปลงไฟล์ Excel เป็นไฟล์ pdf นะครับผมสำหรับหลายคนที่อยากจะแปลงไฟล์ Excel เป็นไฟล์ pdf นะผมบางทีอาจจะมีปัญหาว่าเอ้ยเวลาแปลงไฟล์แต่ละทีมันแปลงไฟล์ได้แบบชีตใครชีตมันนะผมอันนี้ผมก็จะตั้งว่าชีต P1 P2 P3 นะครับผมเพื่อนๆเห็นปะเอ่ยแดงเหลืองน้ำเงินเนี่ยครับ บางทีเวลาจะแปลงไฟล์มันแปลงได้ทีละอันผมว่าคลิปนี้ผมก็จะมาสอนว่าถ้าแปลง P1 P2 P3 เป็นไฟล์ pdf เดียวกันทำยังไงนะผมเอาละครับผมอย่างแรกนะผมให้คลิกขวาที่ชีตแรกนะผมจากนั้น กดเลือกแผ่นงานทั้งหมดนะผมเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าสีตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปหน่อยครับผมสีมันจะสว่างขึ้นนะผมแล้วจากนั้นนะครับผมให้กดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นถ้าใครใช้ Excel เวอร์ชันใหม่ๆก็สามารถกดบันทึกแฟ้มเป็นแล้วเลือกเซฟเป็นไฟล์ pdf ได้เลยนะครับผมสำหรับผมใช้ Excel เวอร์ชันเก่าหน่อยนะผมให้เลือกไปที่พิมพ์นะครับ จากนั้นครับเลือกเครื่องปริ้นนะผมให้เป็น Microsoft Print to pdf นะผมเลือกแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างให้เพื่อนๆดูครับผมว่าก่อนพิมพ์มันจะเป็นยังไงบ้าง เห็นปะมันก็จะเป็น 1 2 3 แบบนี้นะครับผมอ่ะโอเคเห็นปะ แล้วจากนั้นก็ลองกดพิมพ์ดูนะครับ เห็นป่ะผมอันนี้ผมเปิดไฟล์ pdf ขึ้นมาแล้วนะครับเห็นปะอันนี้มันก็จะเป็นเซฟมาให้เราแล้วครับผมหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 นะครับเห็นเปล่าเอ่ยอ่ะแต่ว่าสำหรับบางคนครับอาจจะต้องการแปลงเป็นไฟล์ pdf แค่ 1 กับ 3 ทำยังไงอย่างแรกครับให้เลือกชีตแรกที่เราต้องการจะแปลงไฟล์ก่อนฟุตผมเลือก 1 กับ 3ผมให้กด 1 นะครับผมแล้วจากนั้นกด Ctrl ค้างไว้ครับแล้วคลิกที่ 3 ครับเห็นว่าปุ๊บโอเคแล้วจากนั้นก็กดปริ้นเหมือนเดิมครับเห็นปะปุ๊บ เลือก Microsoft Print to pdf นะครับผมแล้วแสดงตัวอย่าง เพื่อนๆเห็นป่ะเอ่ยอันนี้ก็คือผมเลือกปริ้นเฉพาะหน้า 1 กับหน้า 3 นะผมเป็นไฟล์เดียวกันก็สามารถทำได้เช่นกันนะผมสำหรับใครที่อยากจะเซฟก็กดพิมพ์ไปนั่นเองครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ต้องการแปลงไฟล์ Excel เป็นไฟล์ pdf แบบรวมหลายๆชีตเข้าด้วยกันนะครับผมก็สำหรับถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าสวัสดีครับ